กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปศรีสะเกษเนาะครับผมเราไปติดตามตัวเลขกับคุณแม่เลี่ยน แม่เลี่ยนงวดที่ผ่านมาให้หกศูนย์ครับก็คิดว่าน่าจะหลายคนจะถูกอยู่หรอกครับเพราะว่าหกศูนย์ศูนย์หกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ไปครับบ่หลายใหญ่ห่างเขาเดินทางไปจังหวัดศรีสะเกษไปเบิ่งไปติดตามตัวเลขกับแม่เลี่ยนพร้อมๆกันกับเอมินเฮาทั้งฝ่ายจังหวัดศรีสะเกษเลยครับผมก็คือช่องป้าแอมเลาะทงเนาะครับผมเนาะจะไปติดตามให้พี่น้องมาสู่พี่สู่น้องให้เบิ่งได้ชมกันว่างวดนี้แม่เลี่ยนให้ตัวเลขเด็ด เพื่อว่าจะให้ท่านผู้ชมมาลงทุนเนาะครับผมเนาะเพื่อว่าอาจจะถูกอกถูกใจท่านผู้ชมก็เป็นไปได้ลงไปชมพร้อมๆกันเลยครับผม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้เบาแอมเราทงอยู่บ้านแม่เลียนครับท่านผู้ชม อยู่บ้านแม่เลียนมาติดตามตัวเลขแบบ ด่วนเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแบบงวดชนงวดครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกศูนย์ศูนย์หกก็ถือกันเต็มๆเนาะครับถือกันหลายเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดวันที่หนึ่งนี่เบาแอมเราทงก็มาติดตามไปฝาก เอฟ ซี อีกคือเก่าครับ แม่เลียนเพิ่นไปหาเห็ดมาครับกำลังล้างเห็ดครับ สวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับสวัสดีคร
จ้าสวัสัดีค่ะ
บโอ้ได้หลายเนาะคุณแม่เนาะ ได้เฮ็ดอิหยังแหน่คุณแม่
หลายเห็ดเห็ดเขาไข่เห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดดิน
โอ้คุณน่ะเฮ็ดปวกเฮ็ดดินเฮ็ดเขาไข่ครับ อืมเฮ็ดลูกโงกเนาะนี่เนาะนี่ เฮ็ดลูกโงกครับโอ้ยหากินกะหมานเนาะครับบอกเลขกะแม่นครับท่านผู้ชม
จ้า เห็ดละโงก
ยินข่าวว่ามีผีมาดึงขาครับท่านผู้ชมนอนฝนตกลิ้น นอนฝนตกลิ้นยามเที่ยงๆครับ ผีหน้ามาดึงขา สิบอกเลขสองตัวหรือสามตัวก็มาฟังกับแม่เลียนครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชม ไปรับชมกันเลยครับ โอ้มีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆครับท่านผู้ชมเห็ด โอ้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมก็มี เอฟ ซี ใจดีเนาะครับเนาะ มอบเงินให้แม่เลี้ยนมาซื้อไก่ไปเซ็นผีหน้าครับท่านผู้ชมให้ผีหน้าเนาะครับเนาะเจ้าที่เจ้าทางครับ กะเบาแอมเราทงกะกำลังรวบรวมอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกำลังรวบรวมเงินมามอบให้คุณแม่เลี้ยนอยู่ครับออกกันไปทำบุญซื้อเครื่องสังฆทานแน่ครับคุณแม่เลี้ยนสิทำบุญมื้อใดครับ
อีกสองสามมื้อนี่ล่ะสาธุเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ได้มาร้อยเท่าก็ขอให้ได้ล้านเท่าเด้อให้ลาภให้รวยให้มีเงินมีทองหลายๆอย่าให้ขาดให้เกินในครอบครัว ไปบนได้ก็ให้มีคนดีปกปักรักษาพระแม่เจ้าธรณีเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้มาคุ้มครอง เอฟ ซี ทั้งหลายเด้อขอให้เจริญเจริญก้าวหน้าให้รุ่งเรืองให้เจอตั้งแต่คนดีๆเด้ออย่าให้ขาดให้เกินไปบนใดก็ให้เจริญเจริญเด้อสา
สาธุสาธุโอ้
ธุ ให้
สาธุ
ขนคิงลุกหยาบๆ
ได้มากโกด
สาธุ
เนาะครับเนาะ
ล้านโกดตื้อพุ่นละให้ได้หลาย
สาธุ
อืม
ๆอย่าสู่ให้ขาดให้เกินในครอบครัว
ให้ถือ ครับโอ้สาธุสาธุ
ให้มีผู้ดีๆเบิ่งรักสมรักษาเด้อสาธุสาธุสาธุเด้อ
โอ้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ
คุ้มครอง
ครับ
คุ้มครองแม่นำแหละคุ้มครอง เอฟ ซี นำลูกหลาน
ทุกคนเนาะครับเนาะครับผมโอ
ให้เจ้ริญเจริญ
ครับผมสาธุสาธุสาธุ
ได้กินได้อยากไปนำกัน
คุณแม่สิเซ็นปีหน้ามื้อใดก่อครับ
อีกสามมื้อนี่ล่ะจังค่อยสิเซ็นเพิ่น
อีกอีก โอ้อีกสามมื้อเดี๋ยวบ่าวแอมเราทง
กะสิอันนั้นไปสังฆทานแน่เฮ็ดไปสังฆทานแน่
อืมข้าวหม้อแกงหม้อเนาะ
เฮ็ดบุญน้ำเพิ่น
ครับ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 เดี๋ยวบ่าวอืม
เพิ่นก็สิดีใจหลายอยู่ดอกนอนมื้อวานนี่เพิ่นมาดึงขา
ครับ โอ้มาดึงขาเมื่อคืนนี่มื้อวานนี่
มื้อวานนี่ยามเที่ยงยามเที่ยงน่ะฝนตกพอดีเที่ยงบ่ายนี่ล่ะช่วงบ่ายสองนี่ล่ะ
โอ้ ครับ
เลยอยากนอนง่วงแห้งย่านผ้าแน่ก็ย่านเลยเขาไปนอนหลี่อยู่ทางใน
ครับ
บัดนี้นอนรับเสื้อไปแล้วมาดึงขาดึงเบิดแห้งและสากขาบ้างแต่อันนั้นพ่อเพิ่นมาตั้งแต่หน้า
ครับโอ
ว่าแต่มาแต่ให้แต่หน้ามาดึงขามันลุกขึ้นผัดบ่เห็นคน
้ ฮ้วย
ก็เคยดึงมั่งสิตลอดได้มายี่สิบปีแหละ
บ่ครับ
ก็ผู้เดียวนี่ล่ะแต่ว่ากับ
ผู้มาบอกเลขนี่บ่
ผู้มาบอกนี่ล่ะแต่ว่าฝันถือโดนละได้ถือมาตลอดทางบ่เคยอันนั้น
อืมครับครับ
ทางบ่เคยเว้าให้ไผฟังบ่เคยบอกบ่เคยซื้อเงินทองบ่มีก็หากินไปจังซี่ที่นี่ไปหาเก็บเห็ดนี่
อืมหาเห็ดเนาะครับเนาะพุ่นน่ะเห็ดโอ้มีแต่ดอกงามๆใหญ่ๆครับเห็ด
หาเก็บเห็ด
หลายอย่างบ่คุณแม่เห็ดไข่โอ้ยคือใหญ่แท้
เห็ดเขาไข่เห็ดละโงกแน่
พี่ๆขอโทษขอจับหน่อย
เออก็เห็ดปวกแน่เห็ดปวกขาวมันออกช่วงนี้
อืม
ก็เห็ดดินเห็ดดอนแน่นี่มันออก
ครับผมครับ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 
ก็พอได้กินได้อยากไว้
อืมครับครับครับ
พอได้แกงไว้ให้ลูกให้หลานกิน
อันนี้ที่เห็ดนี่เห็ดอิหยังก่อนนี่คุณแม่
เห็ดละโงกนี่น่ะ
นี่ล่ะนี่มันแซ่บของแซ่บเนาะครับเนาะ
โน่เห็ดละโงก
<laughs> เห็ดละโงกแล้วครับ
นี่แหละเขาเอิ้นเห็ดละโงกเหลืองละโงกแดง
อืมเห็ดละโงกนี่ล่ะแซ่บๆนะผมก็ลืมชื่อ
ละโงกขาวบ่ได้
เนี่ยผมก็เคยไปหาอยู่เห็ดแนวนี่ล่ะครับนี่แพงนี่ขายมันขายก็กิโลละสองร้อยกว่าบาท
เออ เออก็พอได้กินให้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไป
ครับ อืม ครับก็มี เอฟ ซี ใจบุญมอบเงินมาให้คุณแม่เลี้ยนแต่บ่าวแอมเราทงก็กำลังรวบรวมเนาะครับเนาะอีกจัก สองสาม มื้อจังสิมาให้มอบให้แม่เลี้ยนไปซื้อไก่มาเซ่นไหว้ผีหน้าเนาะครับเนาะเพิ่นมาดึงขาวังเมื่อวานนี่เนาะคุณแม่เนาะ
มาดึงขาเห็นหมูมุ้ยหมูไม้นั่นเห็นอันนั้นใส่เสื้อกากีคนกะ
เมื่อวาน เสื้อสีกากี
แน่ประมาณเคิงคนนี่ล่ะ
อืม
อายุห้าสิบกว่าสิเข้าหกสิบนี่ล่ะ
ครับอืม
คนนั่นผู้เดียวเดียวนี่ล่ะมาดึงขา
คนเดียวอืม
ลังเทื่อกับเฮานอนอยู่กับฝันว่าคนมานั่งเผา
ครับ
มานั่งอยู่ในเก้าอี้จังซี่เฮานอนจังซี่เพิ่นก็มานั่งเผา
ครับ
มานั่งเผาเฮาฝันเรื่อยฝันเห็นเรื่อยนั่นล่ะ
อืม อันบาดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็สงสัยเนาะคุณแม่เนาะว่า คุณแม่เลี้ยนเลี้ยงไก่ไปแล้วเพิ่นสิมาบอกอีกบ่กินอิ่มแล้วสิบ่หนีบ่หรือจั่งใด
เพิ่นบ่หนีดอกเพิ่นอยู่น้ำนี่
อยากให้แม่เลี้ยนเว้าให้ฟังหน่อยครับ
เพิ่นอยู่น้ำเฮานี่เพิ่นบ่หนีเพิ่นอยู่มาโดนแล้ว เพิ่นอยู่มาได้ประมาณยี่สิบ เกือบเข้าสามสิบปีละมาอยู่นี่
บ่ อืมแต่กำลังมาบอกเลขนี่บ่ครับ
โอ้ยบอกมาเรื่อยๆบอกมาโดนละได้หังบ่เคยได้เว้าให้ไผฟัง
โอ้ครับครับคุณแม่
ก็ทำมาหากินก็บ่มีเงินซื้อแน่ก็บ่เว้าก็ย้านมันบ่ถูกบ่หยังแน่ก็ย้านเพิ่นว่าแน่
โอ้โอ้ครับครับก็เลยบ่ได้บอก
บอกไปบ่ถูกเพิ่นก็สิเว้าของซั่นจังซี่เฮาก็เลยเฮาก็บ่บอกก็ออกมาก็ถูกซุงวดหัง
ครับ อืมก็น่ะนั่นล่ะบ่าวแอมเราทงหูยิน
หังก็บ่ปากถูกก็บ่ปากบ่ถูกบ่น้อยสิบ่ถูกนั่น
ส่วนน้อยแฮง
ส่วนน้อยสิสิบ่ออกนั่น
ครับ
คันอันนี้ก็บ้าแน่ บ้าแน่ละเล็กละน้อยละละงวดสองงวดไปจังซี่
อืม
นอกนั้นก็
ถูกตลอด
เต็มเต็มไล่มาตลอดตลอดมาจน ลางเทื่อก็ผันเห็นผันว่ามาบอกเอาเป็นโตลางเทื่อก็ผันให้ปริศนา
ครับครับครับ
มีอันนั้น มีผู้หญิงผู้หนึ่งนั่นเพิ่นมาเว้าอยู่เพิ่นว่า ผู้ใดมีบุญหลายก็ค่อยสิได้
อืม
อันนั้นเพิ่นให้แบบอันนี้เด้อให้แบบปริศนาเพิ่นก็เว้าอยู่
ครับครับให้ปริศนาคุณแม่เรียนก็เว้าอยู่เนาะ
เออเพิ่นให้แบบปริศนาก็
อืม
ก็ ผู้ใดมีบุญหรือจังไดก็ ก็สิถูกหรือหยังนี่ล่ะก็ก็เลยบ่อยากบอกไผน่ะนะบ่อยากเว้า แต่ว่าคันออกก็ออกมา
ครับ
ออกมาเรื่อยๆออกมาตลอดอยู่เลขนี่ได้มาตลอดอยู่ถูกมาตลอดแต่บ่เคยบ่หานบอกไผย่านเพิ่นว่าน่ะ
ครับครับ อืม ครับครับครับ
บัดบ่ถูกมาเพิ่นก็สิว่าจั่งซั้นจังซี่เฮาก็เสียใจน้อยใจนะ
ครับครับครับโอ้บ่เป็นหยังหรอกคุณแม่
เป็นคนน้อยใจก็เลยบ่อยากอันนี้
ครับผมบ่เป็นหยังหรอกก็มีเข้ามีหลุดครับ
ก็เลยบ่อยาก หานบอกหานหยังปานใดแต่ว่าเรื่องถูกนี่ถูกมาตลอด
ครับผม ครับโอ้ยแม่นเนาะคุณแม่เนาะ
ยี่สิบปีเพิ่นมาอยู่นี่นี่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่หนีได้เพิ่นสิอยู่นำลูกเพิ่นนั่นว่าไปกรุงเทพเพิ่นก็ไปนำได้
อืม
เพิ่นว่ามันขึ้นรถไฟไปวังหันนั่น เอื้อยมาตายก็เลยมาเพิ่นก็ไปนำ
อืม
แม่เขาสิไปอยู่นำอีบักน้อยๆอีน้อยๆตัวนั้น
ครับครับครับมียิ่งน้อยๆโอ
เขาสิไปนำแม่เพิ่นว่า เด็กน้อย
้ ครับครับ
เขาสิไปอยู่นำแม่เพิ่นว่า
ครับ บาดนี้เลี้ยงไก่ ถวายไก่ถวายเครื่องเซ่นหลายปานใดก็บ่หนีมาบอกคือเก่า
บ่บ่หนีบอก
อืมเนาะครับเออจั่งซี้ก็สิได้โล่งใจ
บอกคือเก่าบ่หนีบ่ไปทางใด
ครับ เอฟ ซี ก็สิได้สบายใจ
ได้กินดีมเท่าไรเพิ่นแฮงได้ให้หลาย
บ่โอ้สาธุสาธุ
วังหนึงนี่เห็นบ่เพิ่นให้เลขหกตัวบักใหญ่จังซี่
เออ
อุ้ยเว้ามาละขนคิงลูก
นั่นโอ้
หกจังซี่ตัวบักใหญ่ก็เลขศูนย์ตัวบักใหญ่เป็นเนี่ยขอนไม้ผัดผัดตั้งอยู่จังซี่
อืม อืม
ผัดบ่แม่นนอนลงสิห่วยว่า
ครับ
อันนั้นคือคือกันก็มาตั้งไว้น่ะแต่ว่ามันหังบ่แดงบัดตัวห้านั่นตีผัดแดงบัดนี้มันปริศนาแนวไหนจังค่อยว่า
ครับๆๆอืม อืมนั่นล่ะนั่นล่ะ <laughs> เอาตัวแดงมาหลอกเนาะครับเนาะ
แดงสองเทื่อละบ่ แดงแดงสองเทื่อละ
โอ๊ยนะครับ
บัดนี้ผู้ใดมีบุญบ่ค่อยสิได้จังค่อยว่าเพิ่นให้ปริศนาบ่วันนี้โตหก
อืม
นี่เลขหกเพ้อเวอร์กับเลขศูนย์นี่ผัดผัดบ่แดง
ครับ ครับๆๆ
บัดแดงผัดไปแดงตัวนั้น
อืมครับๆๆ
ก็ยังว่าว่าเพิ่นเพิ่นให้ปริศนาเด้อก็ยังว่าไผมีบุญก็ได้ก็นี่ล่ะก็สิอยากน้อยใจนี่บ่ออกมาก็ย่านวางซั่นจังซี่
ครับ ก็ ครับครับก็บ่เป็นหยังคุณแม่
อันนั้นยายก็แห้งแต่คนน้อยใจเนาะขี้น้อยใจก็สิบ่อยากบอกอยากหยังน่ะ
อ่าก็ อืมครับๆๆบ่เป็นหยังครับครับ ครับก็งวดนี้มีตัวเลขอยู่บ่คุณแม่
วันนี้บ่ทันบ่ทันบ่ทันว่าจังไดเด้อแต่ว่ากะ
โอ้บ่ค
มันคือจังมันมีอิหยังอยู่ในใจอยู่
มีมีสอบอยู่ในใจอยู่
มีชอบอยู่ในใจอยู่มันมีอยู่ในใจอยู่
โอ้มีแล้วบอกได้อยู่บ่
แต่ว่าหังบ่ทันบ่ทันอันนี้บ่ทันอันนี้ดอก
บ่บ่บอก
บ่ทันบอกดอกมัน
บ่
มีอยู่
อืม
มีอยู่ในนี่แหละในใจนี่แหละแต่ว่าบ่ทันบอก
ครับๆบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่ได้แปลเอานำดึงขาดึงหยังเนาะ
บ่บ่
อืมแต่มีตัวเลขอยู่ในใจเพิ่นสิสิรู้ๆอยู่ในใจอยู่แล้ว
มีอยู่มีอยู่ มีหูอยู่ในใจอยู่
อืมครับๆๆก็ท่าติดตาม
อังบ่ทันอันนั้นบ่ทันบอก
ครับแม่เรียนก็บ่บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
แต่ว่าเออ คันผู้ใดเพิ่นให้มากก็ให้มาทำบุญแหน่สังฆทานแหน่ก็เลี้ยงไก่แหน่
อืม
ให้มากก็ให้มาสักอันนี้เท่าไรแม่ก็บ่ว่าห้าสิบบาทเศร้าหนึ่งสิบบาทแม่ก็บ่ว่า แม่ก็สิ
ทำบุญเบิดเนาะครับเนาะ
สมไปทำบุญให้เพิ่นกิน
ครับๆๆๆ
ก็ให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อให้มา
สาธุสาธุสาธุ
ซ้ำใดก็ให้ได้ไปร้อยเท่าพันเท่า
ครับ
ให้ได้เป็นล้านเป็นสิบล้านเป็นห้าสิบล้าน
ครับ
ให้เจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อสาธุเด้
สาธุสาธุสาธุ
อ ให้ได้มาไปหลายๆเด้อลูกเอ้ยหลานเอ้ยหน้าเอ้ยเอาอากระเด็น
เพิ่นก็ ครับเพิ่นก็โอนผ่านบัญชีบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่แหละครับบ่าวแอมก็สินำมามอบให้แม่เรียนเบิดทุกบาททุกสตางค์ครับบ่ได้เก็บไว้เนาะครับเนาะก็มี เอฟ ซี ใจบุญก็ซอยค่าน้ำมันบ่าวแอมเลาะทุ่งนำอยู่เนาะครับเนาะครับผมก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับให้อยู่ดีมีแรงร่ำรวยเงินทองทุกอย่างครับครับผมท่านผู้ชมก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่เรียนได้หลายครับเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขเด็ดๆศูนย์หกหกศูนย์งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าก็ถือกันหลายครับก็ถือกันหลายงวดวันที่หนึ่งสิมานี่เนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งสิมานี่ก็ให้มีโชคกับแม่เลียนอีกครับแต่สำหรับมื้อนี้ก็ตัวเลขบ่ทันได้มีครับท่านผู้ชมเนาะบ่ทันได้มีบ่าวแอมก็มาตามบ่าวแอมมาทงก็สิมาตามอีกครับก็สิมาตามตัวเลขกับแม่เลียนอีกครับก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณแม่เลียนได้หลายครับครับสวัสดีครับแม่เลียนสวัสดีครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยๆครับ